เปิดอาณาจักรแบงค์ พชรสร้างบ้านกระจกติดทะเลสาบมูลค่ากว่า 30 ล้าน เป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับแบงค์ พชรปัญญายง พิธีกรชาวไทย เป็นที่รู้จักในฐานะพิธีกรเล่าข่าวเศรษฐกิจในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ แทนที่หม่อมหลวงณัฐกร เทวกุล ปัจจุบันเขาร่วมงานกับบริษัทดร.วาไรตี้ในฐานะผู้ดำเนินรายการรวยหุ้นรวยลงทุนทางช่องไทยรัฐทีวี อีกทั้งแบงค์ พชรยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับหมอโอ๊ตสมิธอารยสกุลอีกด้วย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดอาณาจักรของแบงค์ พชรสามีของนิน่าสุธิตา ที่สร้างบ้านกระจกติดทะเลสาบมูลค่ากว่า 30 ล้าน งานนี้จะสวยและหรูหราสมฐานะขนาดไหน ไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ